เคลียร์ตัวไปได้ก่อนเลยครับเก็บทางจริงไปแล้วครับ ยังไงอะไม่ใช่นะขออภัยฮะเป็นการเด็ดนะครับที่พลาดไปเมื่อกี้ไงอะไหลลงมาตรงกลางครับเสียไปสองก่อนแล้วเลยครับ Talon Esports เดินไหลมาแบบนี้แล้วเรียบร้อยไหมเรียบร้อย ไหมตรงกลางตรงนี้ยังได้อยู่แล้ว
Last player standing. Spike down A.
อ่า
สองต่อหนึ่งฮะดึงกลับมาฮะ Talon
โอ้แต่จิตบอยเลือดเหลือสิบครับผม แล้วฟ็อกเซตฟ็อกเซตไม่มีโกลด้วยครับ เอาละครับ หนึ่งต่อสองแต่ว่าจิตบอยเลือดปริ่มมากฮะ
Spike planted.
โอ้ยต้องเรียกว่าดึงจังหวะเล่นเชิงแล้วเลยครับ ยังไงก็เดินไหลมาไมฟีครับไมฟีค่อยๆเลื้อยมาเรื่อยๆเซตสตาร์มาก่อนหนึ่ง สองเอาให้ชัวร์เริ่มทีละมุมเริ่มทีละมุมแล้วดึงขึ้นมาแบบนี้โดนแฟดไหลมาไงมุมเปิดๆแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนกันนะสำหรับทางไมฟีแล้วโดนดูขาแบบนี้ก็เรียบ้ร้อยเลยครับเป็นทางของฟ็อกแซดครับที่ปิดงานไปได้มาก่อนกันเป็นพิซซ่าราวหนึ่งต่อศูนย์ครับ
โอ
Talon Esports ขึ้นนำ
ขึ้นนำมาก่อนครับผมแบบนี้ครับพิซซ่า Talon ทำได้ครับโอ้โหตอนแรกนึกว่าจะแย่แล้วครับนี่ครับจังหวะขึ้นมายึดแรมครับผมโดนสวนกลับมา
เออ อู้เกือบแย่ไปแล้วเหมือนกันนะจังหวะแรกอ่ะ
ร่วงฮะ ใช่ครับ
เออแต่กลายเป็นว่าจังหวะสองเนี่ยฮะกลายเป็นว่าแพทเนี่ยฮะไปเอาคืนมาได้ไง
โอ้ ใช่ครับต้องชมจังหวะสวนนะเมื่อกี้นี้ครับผมแล้วพอหมดไปครับ จำนวนคนที่เยอะกว่าครับสองต่อหนึ่งในช่วงหลัง post plant ฮะ
ครับผม
เขาเล่นรอ contact กันครับ
อ่า
ตอนนั้นจิตบอยคือเล่นแอบเลยไม่ออกมาเลยเพราะว่ารู้ว่าเลือดน้อยมาก
ถูกต้อง
เขายืนรอส่งของครับให้ฟอกออกมาดู
อ่านะครับ
โอ้แล้วก็ทำได้ฮะ
เรียกว่าก็เป็นอีกหนึ่งความละเอียดเลยครับของตัว player นะครับที่ต้องวางกันให้ดีครับและรอบนี้ครับ Talon เหมือนจะจ่อรออยู่ที่ด้านหน้า B garage ครับ มา control ultimate โอบเอาไว้ก่อนแต่ตรงกลางนี่สำคัญเลยครับเพราะว่าซัมติงแกขึ้นมา control map อยู่ไงก็มาแชร์แบบนี้ถอยหลังกลับมารอก่อนแล้วเลยครับไม่เสี่ยงที่จะเล่นต่อครับ
เราเล่นหนึ่งสามหนึ่งครับผม นะครับแพทครับเดินจับคู่มากับฟ็อกแซครับจ่ายเซอร์เบเซอร์เข้ามาเช็ค mid ก่อนครับอย่างนี้ ไม่เจอใครครับ
โอ้ยแบบนี้ฮะบนฮอเคลียร์รู้แล้วครับทาง Talon นะแต่สำคัญเลยเหมือนกันนะครับแพทครับด้านหน้า B garage เลี้ยวมาแต่ถ้าเกิดปล่อยซัมติงได้พื้นที่ไปมากกว่านี้เนี่ยจังหวะแรกก็สำคัญเลยเหมือนกันละมาแชลมาแล้วฟาด first shot ไปครับถอยหลังกลับมารอก่อนยังไงครับจะเดินต่อไหมแพท
อืม
zero point มา Guiding Light ส่งเปิดใน site มาก่อนแล้ว snap check มากระโดดทิ้งมาก่อนแล้วถอยหลังกลับเลยครับ Talon ยังไม่เข้าครับใน site B
โอ้ตรงนี้เจอครับผมรู้ตำแหน่งเหมือนกันครับแต่ว่าเขาไปนั่งรอพร้อมกับช็อตตี้
เฮ้ย
เฮ้ย
มุม โอ้โห
โอ้โห
สอยหายเลยตรงกลางคลาสสิกมาเดินไหลได้แบบ นี้เสียไปสองเหมือน
Spike down mid.
เอ้ย
กันแล้วช็อตตี้ตัวสามมาหายเลยฮะ
โอ้ยหย่อนเพนเชลแต่ว่าตรงนี้ลัสขึ้นในเวนบีมาแต่ว่าปาดไม่ได้อยู่เหมือนกันครับเอาละครับผมเหลือสองต่อสองครับแต่หน้า พี อาร์ เอ็กซ์ ครับ
ยังไงก็สองต่อสอง สองต่อสองมาจะมาเชลของซัมติงยัง
ซัมติง
Ten seconds left.
ไม่มี อะไรสักเท่าไหร่ คลาสสิกมาเดิมๆแบบนี้เดิน
One enemy remaining.
ไหลได้มาครับการเน็ตเคลียร์ไปครับ
Last player standing. B.
one on one ครับหนึ่งต่อหนึ่งกับทางฟอร์สเคนเดินไหลมาไวๆแบบนี้รู้
Spike planted.
position แล้วออกไม่ได้ต้องวัดคมเท่านั้นต้องวัดคมเท่านั้นแล้วเป็นฟอร์สเคนเลยครับที่เอาการเดียนเก็บไปครับ
โอ้ โอ้โห เสียเวลาเยอะไปหน่อยครับผม จังหวะที่แบบพยายามจะโยกไป A ครับก็ลงไปเจอช็อตตี้ โยกกลับมาเคลียร์
อืม
heaven B ก็โดนตรงนี้อีกฮะ
ผมว่าสำคัญเลยอ่ะคือ
โอ้โห
ช็อตตี้ฮะสอง kill ที่เว้นนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหเรียกว่า
โอ้โห
เอาการโยกของฝั่ง Talon นี่เบรกชะงักไปเหมือนกันนะ
คือ หน้าโยกอะเมื่อกี้อะ
อืม
คือโดนซัดเลยครับ โอ้โห แล้วช็อตตี้อะคุณ
ใช่ครับ
ร้อยห้าสิบเครดิต แล้วได้ไปสองตัวเต็ม
และระยะคือมันเป็นระยะทำการด้วยไงใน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 ห้องเว้นอ่ะคือ
ๆเออ คือพร้อมเลยอะ
<laughs> ครับผม
โอ้โห
ระยะแบบว่ากระชับกระชับหน่อยแต่คือต้องบอกว่าซัมติงเนี่ยมาเชลฮะคือพลาดแล้วนะแต่ต้องแต่คือได้เพื่อนๆนี่แหละในจังหวะตรงกลางครับที่ไหลกลับมากู้สถานการณ์คืนมาได้ฮะ
ใช่ อืม ใช่ แล้วแบบ แล้วจังหวะวางอ่ะ คือเขาได้ยืนมองไงเขารู้ว่าแบบ
อืม
อ่ะ spike วางแล้วปุ๊บ ไม่ได้ออกแล้ว เขาก็ยืนรอเป้าเลยอะ
ถูกต้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราเดินไหลมาแบบนี้เลยฮะกันเน็ต ไหนก็เชลบี้เปิดหน้า site B ไปได้ก่อนครับแต่อยู่ที่ว่าจังหวะการจะเข้าจะเข้าได้หรือไม่นะจริงเห็นแล้วแบบนี้เรียบร้อยเลยยังไงฮะต่อเนื่องไหมครูครับพลาดให้กับจริงไปนะเมื่อสักครู่ครับที่พื้นที่ตรงกลาง
Bomb buddy out.
อืม
จิตบอยครับจะเดินไหลเลยเหรอฮะแบบนี้อันตรายไหมฮะ
ตอนนี้ Talon มีปืนอยู่กระบอกเดียวครับ อยู่กับตัวแพทครับผม ที่เหลือเป็น pistol ครับ แล้วตอนนี้มี peek มาครับ รู้ตำแหน่งเหมือนกัน รู้แล้วหนึ่งคน แต่ว่าด้านซ้ายแย่มา ไม่ได้ครับผม
Last player standing.
โอ้แล้วหายสามเลยฮะ
โอ้แบบนี้เหลืออยู่แค่คนสุดท้ายแล้วจะดูยากๆหน่อยนะครับอย่างที่บอกก็คือปืนของ Talon ครับไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับในราวนี้คุณผู้ชมจริงฮะ
โอ้
แต่ได้เชลอัดมาแล้วรู้ position แล้วครับเฟนซี่ดักหน้าใกล้เลยแฟดเช็คจะตัดปืนจะตัดปืนเดินไหลได้มาแบบนี้ก็เรียบร้อยครับเป็นเฮาเปเปอร์เรสเลยครับที่สวนมาในราวที่สามแล้วขึ้นนำไปก่อนสองต่อหนึ่งฮะ
โอ้โห Paper Rex ครับตีขึ้นมาทันทีเลยครับ หลังจากที่เสีย pistol round ไปครับได้ Thrifty ครับแล้วก็ราวสามก็ชิวๆครับ มาดูราวนี้ครับผมจะเป็น full buy ครับของทางด้าน Talon ครับ แล้วนี่ครับ replay ครับจังหวะยัดกระดาษครับของ Talon ครับ แต่ว่าต้องนี้ฮะต้องชมจริงๆครับทางด้าน Paper Rex จัดการได้เฉียบขาดมาก
โอ้แล้วเป็น
เขา peek ออกมาสองคนพร้อมกันนะแล้ว
อืม
cross fire กันเลย
ชุดเดียวสามตัวหายเลยฮะตรงกลางเดินไม่ได้ครับโดนในเรื่องของ
ชุดเดียว
map control ของทีม Paper Rex เอาไว้ครับ
อืม
หมายครับรอบนี้ครับ full buy ของทาง Talon ครับมากันที่หน้า B garage อีกครั้งหนึ่งนะคือจะได้จังหวะแรกครับแต่ก็จะไม่ได้เข้าหรือเปล่านะ
อืม
เหมือนเดิมครับรอบนี้ซัมติงจ่อรอเลยเหมือนกันนะครับปากทางออกตรงนี้ยังไงรอเป้าอยู่เลี้ยวไหมจะเดินและรู้ว่ามีเสียงตรงนี้แล้วเรียบร้อย trade ไป สองสอง ยัง ไงก็ต้องเดินต่อ
Spike down B.
ฟ็อกแซสครับ Guiding Light เช็คมาแล้วซีเกอร์จ่ายต่อเลยเหมือนกันเลยครับสามต่อสามตัวเล่นเท่าแค่แบบนี้ได้โอกาสในการเข้ากับ Talon แต่รอจังหวะอยู่ในไฟเบรกไว้แบบนี้เดินต่อไม่ได้ครับ Talon ถอยหลังกลับไปรอก่อนครับในตลาดเอ้ยแต่หูกำลังจะบอกเลยว่า
เอา
เอ ได้ฮะแต่แบบนี้เสียเลยเหมือนกัน
โอ้แล้วจ่าย Seeker สวนเหมือนกันครับจากนั้นของ Paper Rex ครับผม แล้วรู้ครับได้ยินเสียงวาง spike ด้วยอย่างนี้ฮะ
ยังไงจังหวะจะลงจาก tower สำคัญเลยนะฮะสำคัญเลย
เอา
รออยู่สะบัดไปหนึ่งสะบัดไปหนึ่งแล้วตัวสองซ้อนมาก็เรียบร้อยเลยครับยังคงเป็นทางของ
โอ้โห
Paper Rex ครับที่ได้มาในเกมตั้งรับของพวกเขาครับสามต่อหนึ่งฮะ
โอ้โหโดนง่ำครับเมื่อกี้นี้เชอร์เบเซอร์ครับกระแทกไปทีหนึ่งติด stun ครับผม
อืม
ได้มาหนึ่งแล้วฮะแต่ว่าโดนขัดก่อนครับ
ใช่ฮะ โอ้เรียกว่าแต่จังหวะแรกต้องบอกว่าเปิด first kill trade กันได้แบบไวจัดๆเลยฮะแล้วซ้อนก็คือเสี่ยง line up เหมือนกันนะ
ใช่ครับผมโอ้แต่เสียดายแทนครูจริงๆครับเมื่อกี้นี้จังหวะไหลเข้า A ไปคืออีกนิดเดียวคือมันเป็นมุมเช็คที่แบบมันจะสุดแล้วอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องหันกลับมาเช็คสกรีนแล้วแต่มันยังไม่พ้นไง
อืม
กลายเป็นว่านิดเดียวจริงๆครับโอ้โหเสียดายแทนนะ
อีกนิดนึง <laughs> มาดูต่อครับคุณผู้ชมครับว่า Talon เนี่ยแกจะมาชวนตีด้านหน้า
เฮ้ย
B site อืมแล้วนกมันติดนะนกมันติดมันไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่ตัวนี้
นกดื้อ เอ่อตัวนี้ฝึกมาไม่ดีเท่าไหร่ครับรีบใช้ครับตอนนี้ต้องเอามาก่อนนี่ฝึกไม่เสร็จ
เฮ้ย
นอกเรื่องไปเยอะเลย
และทารอนนะและ Talon ครับเดินไหลสามมาแต่สำคัญเลยว่าจริงเดินทะลุต่อมาเลยแบบนี้ฮะ
โอ้โห
และรู้แน่ๆครับว่าเว้นเนี่ยตรงกลางตีทะลุมาแล้วครับสำคัญเลยยังไงก็ฟอร์สเคน Guiding Light เช็คมาโอ้โหเสียงแบบนี้ชัดเจนและ Showstopper อย่าเจอในนั้นนะเพราะว่าเปิดแน่ฮะยังไงรออยู่จริงรอเป้าแล้วถอยหลังกลับไปตรงกลางกันก่อนเลยครับ Talon Esports แต่ถ้าเกิดทิ้งเวลาให้มากกว่านี้จะกลายว่าโดนการบีบพื้นที่เล่นโอ้โหแล้วพีออกมาการเน็ตครับเชอรี่เอาให้คมเลยรอฮะเปิด Showstopper รอแล้วจังหวะนี้ใน site เคลียร์ไปจะเข้าได้หรือเปล่าจะเข้าได้หรือเปล่าแล้วแพทเดินไหลมาแบบนี้ก็ได้แล้วเลยครับ
โอ้
Talon
เฮ้ยฟอร์สเคนฟอร์สเคนดักครับฟอร์สเคนตัดได้หนึ่งด้วยการเน็ตร่วงครับแล้วเว้นตรงนี้กำลังจะจะโอ้โหไม่ได้ครับไมฟิกตัดไม่ได้อยู่เหมือนกันแล้วเหลือสามต่อสามจ่ายนอกเข้ามาทันทีครับผม
ตัวผู้เล่นเท่าตัวผู้เล่นเท่าครับปอสเคนเดินต่อมาหน้าใกล้ซ้าย snap เช็คมาครูรอเป้าอยู่ใน headshot เคลียร์ไปไหลต่อเนื่องมาสองคนตรงนี้ใน site ดึงจังหวะรอเพื่อนอยู่นะปอสเคนทะลุมาโอ้เคลียร์แพทไปแล้วและด้านหลังนี้มีไมฟรีครับรอมุม
อ๋อ
crossfire จากด้านบน
โอ้
เรียบร้อยครับยังคงตีเข้ากำแพงของ Paper Rex ไม่ได้อะ
โอ้ฟ็อกซ์ตัวยิงทะลุตายครับผมเพราะว่าเปิดตำแหน่งไปแล้วครับ
อู้สำคัญเลยคือ
เมื่อกี้นี่ยืนยืนรออยู่หลังจอนี่เลยฮะ
จังหวะที่ Talon จะ rotate มา A จังหวะแรกเลยอ่ะ
อืม
คือโดนเปิดไปก่อนเนี่ย
ไม่แบบโดนลงไอโบลงไอโบไอโบไอโบ
นี่ฮะ
ไม่เป็นไรเรานี้อีโคมา
ครับผม
เออเรานี้อีโคมาอย่าลืมครับผมแล้วตัดไปได้เยอะมากอะ
จี จี
ฟอร์สเคนบอกเอาหน่อยเพิ่ม
ครับผมเนี่ยฮะ
เออ
ไป มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้ยซัมติงซัมติงหยิบออฟมาแล้ว
โอ้โห ป้อมปราการด้านหน้า site B ฮะแบบนี้
เฮ้ยแต่เขาเล่นออฟโอ้โหหลังซ้ายเลยครับ ไกลๆเลยให้อย่างนี้
ต้องมีดซะหน่อยไหม เพื่อไม่ให้โยกไปมากกว่านี้กันแล้วเช็คมาหน้าใกล้เหมือนจะยังไม่เจอใครแต่สำคัญเลยก็ซัมติงจ่อรอมาแบบนี้เนมิราเปิดมาเฮ้ยช็อตตี้ช็อตตี้อีกแล้วละถามจริงโอ้โห
โอ้ย
เคลียร์การเน็ตไปแล้วเลยก็ซัมติง
จังหวะการเน็ตเข้าครับจะมาลื้อครับผมแต่ว่าโดนซัมติงที่ต้องบอกว่ากล้าเล่นนะเขาเข้ามารอเลยครับแล้วได้ด้วยฮะ
ใช่ฮะ เอาละอะไรฮะแบบนี้ได้วาง spike ก็จริงครับทารอนนะแต่ตัวผู้เล่นเสียเปรียบนะฮะในจังหวะที่ต้องป้องกันการ retake ของฝั่งเปเปเร่ครับคอมิกดีวายมาแล้วเสียง Showstopper เปิดมาแล้วแบบนี้เดินแง้มายังไงหาจังหวะอยู่แล้ว
เฮ้ย
trade มาแบบไวๆเหมือนกันแลกกันมาครับสามต่อสี่ตัวผู้เล่นที่เหลืออยู่แล้วหาแล้วหาโหป้าสะบัดสะบัดหาไม่เจอเหลืออยู่คนสุดท้าย
Player standing.
เฮ้ย
เหลืออยู่คนสุดท้ายเอาไปหนึ่งยังไงแล้วเหลือสองตรงนี้เรียบร้อยไมฟิกมาปิดงานคิวสุดท้ายให้อีกครั้งหนึ่งเลยครับเปเปอร์เล็กอะ
โอ้ Paper Rex ครับขึ้นห้าแล้วครับตอนนี้ห้าต่อหนึ่งครับโอ้โห เมื่อกี้ต้องบอกว่าทำสวยแล้วครับจังหวะเบรกอะไรก็ตามแต่ครับผมคือตัดไปได้เยอะมากครับจังหวะจริงกด
อืม
Showstopper มาโดน zero point ฮะ เบรกครับปืนหายฮะแล้วก็ร่วงลงมาครับแล้วก็มีเมื่อกี้ถ้าดูไม่ผิดคือซัมติงกำลังบินอยู่
ใช่ฮะ นะแต่ที่สำคัญเลยเนี่ยคือรอบนี้เนี่ยซัมติงครับโอเปอเรเตอร์ครับจ่อรอเลยเหมือนกันครับด้านหน้า A main แล้วยืนขาตายแบบนี้แง้มต่อมากระโดดจะต้องถอยหลังกลับมาก่อนครับมีคนรอซ้อนจังหวะสองมาตรงนี้ยังไงฟอร์สเกนฟอร์เกนถอยหลังกลับมาได้เหมือนกันครับแล้วมีมุม crossfire จริงจากด้านหน้า ramp อยู่เลี้ยวไหมหรือรอจังหวะ
อืม
ขอชัวร์ขอชัวร์แล้วไปได้เชลอัดมาก่อนเบรกจังหวะไว้ครั้งหนึ่งเลยครับแบบนี้ฟอร์สเคนต้องรอเล่นกับเพื่อนแล้วถอยหลังกลับมารวมกันใน site แล้วเลยครับเป็นเล็ก
เอาเปลี่ยนตำแหน่งก่อนครับจริงครับผมอยู่ต่ออาจจะโดนยัดได้ครับ แต่ว่าทางด้านของ Talon ครับ ตรงนี้สี่คนแต่ว่าครับ มีคนไหลฮะจิตบอยครับอยู่หน้าบีการาจแต่ว่าก็มีอีกหนึ่งคนซัมติงครับเฮเวนบีครับมองขาดอยู่
แต่สำคัญเลยครับด้านหน้า A ตอนนี้เข้าไม่ได้ครับทารอนโอ้แล้วคือเช็คมารู้ด้วยนะแบบนี้ก็ฟอร์สเคนครับ ว่าหน้า A นี่คือยังไม่ได้ไปไหนนะยังมีคนที่จ่อรออยู่เลยครับเทเวเซอร์มาดึงจังหวะไว้ก่อนครับเปิดเนมิรามาโอเคครับเลือกที่จะถอยหลังเข้ามาเล่นในสายแบบนี้จะเสียพื้นที่เล่นด้านหน้าแล้วแฟดส่ง
Thirty seconds left.
อืมเห็น
มายังไงฟอร์สเคนสำคัญเลยจะซ้ายจะขวาเอาสักทีเอาสักทางแล้วเอาแบบไวๆเลยอะโอ้โหเคลียร์ทางการเน็ตไปแล้วด้านหน้าก็เดินต่อไม่ได้ครับนี่ไงตีทางดาววายอยู่แล้วเสียมาตรงนี้โอ้โหเหลือ
โอ้ย
อยู่สองคนแล้วเลยครับทางรอยสปอร์ตยังไม่ได้วาง
Spike down A.
spike แล้วเวลาก็จะหมด save ไหมแบบนี้
Ten seconds left.
โอ้แล้วโดนซิกเกอร์เปิดแต่ว่าจิตบอยจิตบอยเลิกแล้วได้หนึ่งครับผม แต่สไปร์ตกอยู่ตรงนั้นครับ
เอาละละละเดินแบบนี้เลยเหมือนกันฟอนตาเคน
โอ้โห โอ้
<laughs> ครับผม
ดับเบิลยู Gaming
เนี่ยไปอะหกต่อหนึ่งครับเรียกว่า timeout เมื่อสักครู่ของทาง Talon Esports ยังไม่สามารถ
อืม
ตีเกมบุกใส่ Paper Rex ได้ครับ
ไม่เป็นผลครับผม
อืม
แล้วดาวนี้ครับ มี half buy มาด้วยครับผมจิตบอยครับ อ๋อ save มา
ใช่อะ
จากดาวที่แล้วนะครับผมเพราะว่าไม่ตายครับ
คือตอนนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งของ Talon เนี่ยนะครับในจังหวะจะเข้าจังหวะแรกเนี่ยคือเสีย skill เยอะมากเลย
ใช่กว่าจะเข้า site ได้
ทั้ง A ทั้ง B เออ
โอ้โห เหนื่อยมากอ่ะ
ถูกต้อง แล้วอย่างที่พี่ซีบอกคือพอจะเข้าไปต่อให้เข้าได้ก็เข้าไปแบบว่าผุๆพังๆแล้วฮะ
เออ
เออนี่ฮะแล้วซัมติงฮะโอ้โห
เนี่ย
คนอะไรมันจะเดาใจทีมตรงข้ามถูกขนาดนั้นล่ะเพื่อนฮะแล้วขอต่อมาคิวสองเคลียร์แพทไปแล้วเหลืออยู่สามคนแบบนี้เดินต่อไม่ได้แล้วเลยครับสำหรับ
โอ้
Talon Esports เชอรี่มาเอาว่าตัดปืนได้มากที่สุดก่อนครับราวนี้
โอ้โห เหลือสองคน ตรงนี้แล้วจิตบอยเลือดปิ่มๆอีกแล้วครับเลือดเหลือสิบหกเข้าโลจิตบอยโดนยิงทะลุตายครับผม
ยังไงฮะจะได้สักหนึ่งไหมตัดปืนแต่เรียบร้อยครับได้มาหนึ่งครับเกือบจะ flawless round แล้วเลยครับสำหรับเฟเวอเรครับแต่ขึ้นนำต่อเนื่องเลยครับไปที่เจ็ดต่อหนึ่งแล้วครับคุณผู้ชม
โอ้ โอ้ แต่ขอขอนอกเรื่องนิดนึงครับ something something เป็นเป็น Jett Op ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครับผม
ไม่ใช่ egoist player อ่ะ
เป็นยังไงฮะ
แบบ peek เสร็จปุ๊บเนี่ยเขา peek เสร็จเขาก็แบบ กลับเลย
อ่า
เนี่ยได้สองคือคุ้มแบบคุ้มมากแล้วกลับเลยครับจะไม่มีการ
ใช่
repeat ต่ออีกครั้ง
เออก็เรียกว่ายังยังอยู่ในเกณฑ์ที่เอาชัวร์อยู่นะคือเอาว่าไปเป็นแบบไปเป็นทีละขั้นเหมือนกับไดเอาว่าขั้นแรกได้เสร็จกลับถอยไปรอขั้นสองอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ ใช่ เออเขาแบบจังหวะ peek รอบสองคือมีเพื่อนยืนรออยู่ไงแต่ว่าแบบของมันเริ่มเยอะแล้วเขาก็กลับไม่อยู่แล้ว
อ่ะ เอา
เออ
แล้วกันว่าการเน็ตครับเลือกที่จะเปิดไวแบบนี้เดินเกมต่อไม่ได้แล้วเสียสองเลยครับ Talon ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่โอ้แล้วเดิน re-peek มาแบบนี้เลยก็ซัมติง
เนี่ย ไปต่อแล้วเนี่ยเอาจริงๆไปต่อเนี่ยเกมได้เปรียบไปแน่นอน
ชอตตี้
ถ้ามีเสี่ยงนิดนึงคือกระโดดใส่
ชอตตี้หน้าใกล้ยังไงครับแพทเหลือคนสุดท้ายแต่ยังได้อยู่ฮะ
เออ รู้ตำแหน่งครับ
ตัดโอเปอเรเตอร์ไปแล้วฮะสำคัญเลยนะสำคัญเลยแผนเดินไหลขึ้น tower มาแล้วด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาและเรียบร้อยครับไมฟิกปิดคิวสุดท้ายครั้งหนึ่งเลยครับยังคง
โอ้
ตีไม่แตกครับ Talon
เป็นผู้เล่น Op ที่ดีมากนะขอชมอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม
ส่วนตัวคือเป็นคนชอบเล่น Op อยู่แล้วแล้วแบบ
อ่า
เออเราเราชอบไปนั่งดูข้อมูลข้อมูลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยที่แบบเป็น pro player เขาเขียนเอาไว้เงี้ย
อ่า อืมอืมอืม
คือคนเล่น Op ที่ดีอ่ะ peek เสร็จปุ๊บคือควรเปลี่ยนตำแหน่ง
อ่า
ซึ่งเราจะเห็นซัมติงทำบ่อยๆแบบ
อืมอ่ะ
peek เสร็จปุ๊บเขาจะไม่เขาจะไม่ repeek ที่เดิมเพราะว่า
อ่ะไม่ได้ไม่ได้จากมุมเดิม
ใช่เพราะว่าการ repeek ที่เดิมอ่ะคือศัตรูรู้แล้วว่าเราอยู่ตรงเนี้ย
อ่า
คือก็แค่วางเป้ารอออกมา peek แล้วก็โดนยืนรอเป้า
อืมอ่าครับผม
ถูกไหมฮะดังนั้นการการเปลี่ยนตำแหน่งยืนไปยิง Op ที่อื่นอ่ะคือมันเป็นเรื่องดีมากคือคือทุกทุกคนควรทำ
อ่าครับผมยังไงก็เรียกว่าใครที่ชื่นชอบโอเปอเรเตอร์นะ <laughs> ก็
อืม
ลองศึกษาไปดูได้นะแต่ตอนนี้เนี่ยโอ้โห
ลองลองไปหาอ่านดูตามเน็ตเยอะแยะครับผม
อ่า อ่า
โอ้โห นี่ไง
<laughs>
ดาวไวครับซัดไปสองแล้วก็โอ้โห
ครับผม ทำไมทางเข้ามันดูเยอะขนาดนี้ล่ะเพื่อนนะทำไมมันดูยากขนาดนี้เกมบุกของทารอนในวันนี้โอ้โหเราเอาไปสี่แล้วช็อตตี้อีกแล้วเหรอยังไงทะลุมาเรียบร้อยฟอเรสลาวครับโฟเปเปเร็ก
เอาอีกเปล่า เอาอีกเปล่า แล้ว โอ้โห โอ้โห แล้วดูเขาเล่น ซัมติงครับ คนคนนี้มีซัมติงในตัวจริงๆ เป็นคนที่มีอะไรให้เล่นตลอดเวลา
มีอะไรบางสิ่งบางอย่างฮะ โอ้ผิดพลาดตรงไหนแล้วตรงนี้เลยครับผม
โอ้โห
คือต้อง
flawless play ครับ ดาไว
จังหวะนี้ก็ ดาวายนี่คือต้องบอกจริงว่าช็อตนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรเยอะนะฮะคม
ก็แค่คลิกซ้าย
ครับผมแต่คมมาก
โหมากฮะ เออ
One enemy remaining.
สี่อะ
อืมนี่อะ
เมื่อกี้ตัวสุดท้ายถ้าแบบอยู่กลางๆหน่อยมีเผลอๆมีวิ่งมาด้วยนะ
หมายครับ ใช่ไหม
เออ
เก้าสามไหม
แบบอยู่นี่อยู่นี่ เอส เอส
<laughs> ทะลุไปนะแต่มันไกลไป
เออแต่แต่ไกลไปหน่อย
ครับผมไม่อยากจะรอแล้วนะฮะอันตรายเกินไปนะฮะ
เออ ซัมติงก็ชัดซักช็อตตี้มาเลย
ครับผมทะลุบีกระดาษไปเหินหาวมาเข้าหัวเรียบร้อย
เออ บินมาซัดให้ด้วยฮะโอ้โห
ครับผมตรงนี้อ่ะ หมายฮะเก้าสามไหมเอาสักเก้าสามไหมครึ่งแรกอะทารอนสปอร์ต
เออต้องเอาซะหน่อยไหม
อืมติดอีกสักสองราวแล้วกันถือว่าขอนะฮะหลังพอสลับฝั่งกันไปไม่ใช่อะไรมันจะได้แบบว่าสถานการณ์ยังได้พอมีแกปว่างในการแบบว่าให้ผิดพลาดบ้าง
เออ เออ เออติดติดติด
<laughs> เนี่ยอ่ะหมายครับเลือกที่จะ control ตรงกลางเอาไว้ก่อนครับทารอนครับยังไม่ได้เดินอะไรแล้วการเน็ตครับเหมือนจะเปิดไม้แรกมาแต่สำคัญเลยว่าหลังเนบิวล่าครับด้านหน้านี่มีคนรออยู่แล้วสองคนแบบนี้ต้องถอยหลังกลับมารอก่อนแล้วโชว์ตอปเปอร์เปิดมาแล้วยังเคลียร์ไม่ได้
เฮ้ย
ยังได้อยู่ครับเก็บทางไมฟรีไปแล้วตัวสองรอซ้อนมากันไหลส่งไหลมาแบบนี้ถอยหลังกลับมารอก่อนและสำคัญเลยซัมติงโอเปอเรเตอร์จ่อรอแบบนี้เคลียร์ไปก่อนเก็บจิตบอลไปแล้วไม่ได้เชลไล่ที่มาก็จริงนะแต่ด้านนั้นยังคงออน
something
Player standing.
ไฟสะบัดมาแล้วเหลือคนสุดท้ายอย่าบอกว่ามาแล้วหรือเปล่าทารอนทารอนเหลือแค่ดา วายคนสุดท้ายและรู้ตำแหน่ง
Thirty seconds left. Spike planted.
รู้ตำแหน่งแล้วฮะแบบนี้ช็อตตี้เดินต่อหุ้ยแต่ดาวายแกไหลไง
อ่ารู้รู้
แกไหลแกไหลขึ้น tower ไหมแบบนี้เอาหลังให้เคลียร์ก่อนดาวาย
อ่า เขี่ยเสร็จครับแล้วตรงนี้มีคนยืนรออยู่ฟ็อกแซดฟ็อกแซดเอาให้เพื่อนหรือเปล่าไม่ได้อะโอ้โหสามสิบสามก็ได้ไว
อุ้ย
แล้วเกาะกลุ่มกันมาสามคนได้ไปฮะ
เอาแล้วเลยครับมาแล้วฮะราวที่สองของ Talon Esports ครับคือพอเปิดได้ ต้องเรียกว่า
Last round before the switch.
ต้องให้เครดิตการเน็ตเหมือนกันในจังหวะแบบ เปิด tower ให้เพื่อนนะฮะตรงกลางครับ
นี่ครับ
นี่ฮะ
ได้ฮะตรงนี้
โอ้โหแล้ววางเป้ารออยู่แล้วด้วยครับ
ใช่แล้วต้องบอกทำสวยนะกับจังหวะที่แบบเขาลงจาก
อืม
heaven ที่แบบบีบเข้า B มาเพราะว่าเมื่อกี้ซัมติงยืนหลัง
อ่า
site
ครับผม
เขาจะไม่มีที่ให้หนีแล้วครับเพราะว่าตรง B garage ก็ดันเข้ามาแล้ว heaven ก็ดันเข้ามาแล้วคือต้องอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็โดนยัดลงมาเลยฮะออกไม่ได้
อ่าถูกต้อง อืม พอเพเทเชลปิดปิดแล้วด้วยเนี่ยมุมมันเอาจริงๆก็คือไม่เหลือให้เล่นแล้วถูกไหมซัมติง <laughs> ครับผม
คือคือแบบแทบจะปล่อยเมาส์แล้วอ่ะ
อ่ะวิ่งมารอบนี้ยังไงก็เจ็ดสิบเจ็ด เอช พี เปิด Blade Storm สวนมาเลยนะครับซัมติงด้านหน้ากาลาดเนี่ยมี Boom Bot ปล่อยเช็คมาก่อนแล้วเลือกที่จะเปิดคอมพิวดีวายปิดฝั่งด้านหน้า tower เอาไว้แต่สำคัญเลยไมฟรีก็จุ่มรออยู่ใน site แล้วจะถอยหลังกลับไปรวมกับเพื่อนไหมแต่การเนี่ยครับเดินต่อมาแล้วครับเพื่อเปิดพื้นที่ให้เพื่อนได้เล่นแล้วไว้พิจ่ายมาเลยเลยครับแล้วแพทครับไปดักตัดทางไมฟรีมาแล้วได้ใน site ยังไงช็อตตี้มาซัมติงเดินทะลุมาอีกแล้วเฮ้ยถามจริงช็อตตี้
โอ้ย
Spike planted.
เลี้ยวมา จะมีใครเห็นไหม Blade Storm ยังมีอยู่ด้วยครับแบบนี้หลังต้องช่วยกันดูขอสักหนึ่งคนหันมามองซัมติงซะหน่อยไม่งั้นเนี่ยพีออกไปบอกเลยมีแผลมีแผลยังไงเกียร์จริงไปได้แล้วเหมือนกันนะสำหรับทางแพทอัทลุมาช็อตตี้โอ้โหหายสอง
โอ้โห โอ้โห เอาสติล่วงครับผมเอาละครับ ได้หรือเปล่าครับอย่างนี้เวลาบีบเวลาบีบ
เอาอะไรครับ ฟอกฟอกยัง ไงฟอกกับแพทมาเก็บไปได้หนึ่งแล้วสะบัดเคลียร์ตัว
One enemy remaining.
สวย
สองต่อเรียบร้อยเลยครับมามาจริงครับ Talon Esports ครับสามต่อเก้าฮะ
อ่า
Switching sides.
ขอก็จัดให้
ครับผมมาตามนัดมาตามคำขอ
เออ ไม่เคยขาดจัดให้ตลอด
ถูกต้องนะฮะ
เก้าสามครับผม
อ่า
ยังพอใจชื้นอยู่
<laughs> นี่ฮะ
โหแต่ ต้องบอกว่าช็อตเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีช็อตที่ซัมติงเข้าไปรื้อรอบแรกอะเดชะบุญนะ
ครับผม
Cosmic Divide ยังไม่หมด
อ่า
เพราะเมื่อกี้คือถือมากะเจอเลยครับโอเคครับผมจบไปครึ่งแรกเดี๋ยวเราสองคนขอตัวไปพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยว
Enemy remaining.
ครับผม
กลับมารับชมครึ่งหลังกันต่อครับตอนนี้ครับผม การดิ้งไดเข้ามาครับผมยึดพื้นที่ครับแล้วไหลมาต่อเลยฮะ
อืมแล้วสำคัญเลยคือความเป็นสอง duelist เนี่ยจังหวะในการเข้าเนี่ยดูเหมือนจะมีภาษีที่ดีกว่าหรือเปล่าได้ไปเรกแต่ trade กันไปคนละหนึ่งเป็นไงครับตัดหายสามเลยโอ้โหช็อตเดียวเหลือสองแบบเงาๆแล้วละ
อ๋อ
Talon pistol round ตรงนี้เดินไหลทะลุมาแพทด้านหลัง site เหมือนจะมี snap มาแต่พลาดไปและสำคัญเลยฟ็อกซี่จากด้านหน้า
Last player standing.
tower สะบัดไปหนึ่ง ไงฮะหนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสองแต่เหมือนหลังจะเข้าฮะนี่ไงเดินถลายทะลุมาแล้วไงดาวาย
ฟอกแซดครับเมื่อกี้เหมือนรู้นะครับว่ามีคนอยู่ตรงกลางพอพอยิงตรงในซ้ายตายเสร็จปุ๊บสะบัดหัน
อืม
Spike planted.
กลับมาดูทางทางที่มาจากมิดเมลด้วย
เอาอะไรครับ
กะว่ามีคนโผล่มาเทรด
เปลี่ยน position มาแต่ต้องเคลียร์ให้ไวเพราะไม่งั้นเนี่ยด้านบนมีมุม crossfire รออยู่แล้วเรียบร้อยเลยเลยครับดาวายครับปิด kill นี้ได้มาใน pistol round เกมบุกของเขาครับสิบต่อสามครับ Paper Rex
โอ้โห ไม่เป็นไร
Here.
เพราะว่าตอนตอน Talon บุก Paper Rex ก็ทำแบบนี้
ได้
เออเดี๋ยวรอดูทิฟตี้
ลาวหน้าตรงนี้
หวังว่า
ครับผม
หวังว่านะครับผม
อันนี้ก็ไปด้วยความเชื่อล้วนๆ
อ่านะครับ
ครับผมนะฮะมา
คนเราต้องเชื่อก่อนนะ
อ่านะฮะไปครับ
เคยอ่านหนังสือปะ
ทำไมฮะ
คุณเชื่อในเรื่องคนแรกที่ดูเลย
<laughs> อ่ะหมายครับในราวนี้ครับจะเป็น Paper Rex หรือเปล่านะที่ได้ไปตามความคาดหมายนะครับ แล้ว Something อะ Vandal มาเลยเหมือนกันนะครับ
โอ้โห แล้วเขาไม่ได้มาแค่หนึ่งเขามาสองกระบอกครับ
อืม
มี Vandal หนึ่งมี Phantom หนึ่งฮะทางด้านของ Paper Rex
คือเรียกว่าจะต้องปิดเกมนี้ให้ไวครับเพื่อไปต่อกันใน map สาม Fracture นะสำหรับทาง Paper Rex นะครับแต่ส่วน Talon เนี่ยก็เรียกว่าโอกาสไม่พลาดในเกมตั้งรับเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วเลยคุณผู้ชม
อืม
เนี่ยจริงครับเดินทะลุไหลมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยบัสแปกไว้เช็คตำแหน่งรอเป้าอยู่แล้วตีละพอยต์มาแบบนี้ครับเดินไหลได้ต่อมาเลยครับไม่ไล่ครับเดินใส่เดินใส่เลยสองคนนี้รอซ้อนกันมาฟอร์สเคนจริงจริงเดินไหลมาไก่ดิ้งไหลส่งมาทะลุแบบนี้หายสามเลยละ Talon
โอ้โหกะว่าจะตัดให้ได้สักหนึ่งครับผมเมื่อกี้นี้แต่ไม่ได้ครับแล้วการเน็ตครับผมยืนรออยู่ตรงเมลครับตรงนี้
อืม อืมเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
โอ้โห
ยังไงล่ะนะ
bro bro เช็ค พี ซี
มันมามุมไหนกันน่ะ
โอ้โห flawless ครับจาก Paper Rex ครับผม
ครับผม
โอ้แต่เข้าใจได้เมื่อกี้คือมันเป็นมุมยิงเช็ค
โอ้ แบบ เบไม่ได้ก็ได้ default เช็ค default กันในการเช็คอยู่แล้วอ่า
ใช่ใช่ ใช่ปกติผมเล่นผมก็ยิง
ครับผมแต่แค่ timing มันดีไปหน่อย
แล้วผมผม ผมก็จะเจอแบบเกิดคำถามขึ้นในวงการเกมเมอร์
ครับผมว่า
พิมพ์ question mark เข้ามาหนึ่งที
ว่าไง
แค่นั้นนะฮะ
แค่นั้นเลยนะ
เออแค่นั้นเลย แล้วเราก็จะแบบ
อืม
ก็ยิงเช็คอะเรายิงเช็คเฉยๆแต่
ถูกต้องถูกต้อง
บางเออเงี้ยไปโดนไง เพราะไอ้เนี่ยเกมเนี่ยกำแพงผมผมใช้คำนี้
ครับผม
กำแพงกระดาษมันเยอะ
กำแพงกระดาษ
เออมันเป็นกำแพงที่แบบมันดูเหมือนจะเป็นกำแพงนะแต่จริงๆมันยิงทะลุได้ไง
อ่าอะไรเงี้ย
เออแล้วมันเยอะมากด้วย
ครับผม
นะครับผมมุมเมื่อกี้ก็เป็นหนึ่งในกำแพงยอดฮิต
อืมอืมอืม
ที่แบบเน้นยิงยิงยิงเช็คยิงทะลุกันไปนะครับผม
นะครับ มาดูกันต่อครับหลังจาก Talon เนี่ยได้ full buy มาในราวนี้คุณผู้ชมครับว่าจะสามารถเบรกเกมบุกของทาง Paper Rex ได้อยู่หรือไม่นะครับแต่ตัวแรกเนี่ยเปิด first kill ครับตัดทางจริงไปได้ก่อนครับเมื่อสักครู่โอ้โหแล้ว ดาวายอะ เจ็บหนักแต่ต้นเกมเลยครับ
อืม เราได้พื้นที่นะครับตรงนี้ทางด้านของ Paper Rex ครับเขายึดขึ้นตรง A ramp มาแล้วครับผม แล้วฟ็อกแซดครับเหมือนรู้ครับมายืนรอเหมือนกันโอ้โหเล่นเหลือสิบครับฟ็อกแซด
ใช่ครับ อู้แล้ว Paper Rex ครับเลือกที่จะเดิน
เฮ้ย
contact กันมาสามคน Snakebite เบรกไว้เฮ้ยแล้วฟ็อกแซด timing ดี
ฟ็อกแซด ฟ็อกแซด
ดีจะจัดเอาไปหนึ่งหนึ่งด้านหลังต่อสอนหมาจะเป็นไมฟีเลยครับที่ตามมาเคลียร์งานให้ยังไงซัมติงด้านในตรงนี้ครับเหมือนจะไหลเข้าไปวาง spike ได้สำเร็จแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับทาง Paper Rex ในราวนี้เพื่อจะไปต่อที่ match point หรือเปล่าสามต่อสามตัวเล่นเท่าต้องเบรกไว้ก่อนทางเรานั้นไม่ปล่อยให้ไหลไปมากกว่านี้ถ้าเกิดยังอยากไปต่อในแผนที่นี้ยังไงครับดูแล้วซัมติงขึ้นมาช่วยรอมุม้ยิงแบบนี้เหมือนกันหันขวาเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งแล้วเรียบร้อยเลยฮะแบบนี้
โอ อะเฮ้ยจิตบอยจิตบอยได้หนึ่งจิตบอยได้หนึ่งและหนึ่งต่อสอง
เฮ้ย ยังไงหนึ่งต่อสามทำมาแล้วในเกมก่อนเกมนี้จะมีไหมดึงเซตสตาร์มาก่อนครับแต่สำคัญเลยคือฟอร์สเคนแกนรออยู่หุยแล้วยิงสแปมมาครึ่งแล้วต่อแล้วต่อเฮ้ยเฮ้ยโอ
เฮ้ยดึงสุด เฮ้ยดึงสุดโอ้โห้ นิดเดียวจริงๆไม่ได้ครับผม
ย
Paper Rex ยังเอาชัวร์อยู่ครับเมื่อกี้วิ่งลื้อเข้ามาเลยครับโอ้โห
อีกแค่นิดเดียว
นิดเดียวจริงๆครับโอ้โห
นิดเดียวเท่านั้น นี่ฮะ แล้วสแปมมาแบบ
ไม่โดนด้วยนะเออ
แม็กหมดแล้วด้วยอ่ะเออ
หมดไปแม็กครึ่งนะเมื่อกี้นี้
แต่คือช็อตนี้ต้องบอกเลยว่าซัมติงฮะ เรียกว่าเข้ามารอมุม crossfire ให้เพื่อนได้ถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับ
จริงครับ เป็นจังหวะ timing ที่ปามีดด้วยนะเมื่อกี้ คือปามีดปุ๊บเจอเลยโดนยิงเลย
อืม
โอ้เสียดายแทนครับผมมาครับราวนี้
มาครับ ไปไปเลยครับ
Talon ครับ ปืนไม่พร้อมเลยครับผมแต่ว่ามีสองจัดนะ
เอาว่าต้องเอาให้ดีครับแต่สำคัญเลยคือจังหวะแรกในการเข้าเนี่ยไปเรกด้วยความเป็นสองด้วยเรกกระฉีกเป้าได้ไวอยู่แล้วเลยคุณผู้ชมเดินทะลุไหลมาแบบนี้อ้าวแล้วเปิดได้ก่อนหนึ่งครับเขี่ยทางของซัมติงไปแล้วแล้วตรงกลางยังได้อยู่เหมือนกันอ้าวหายสองครับแบบนี้ไปต่อหรือเปล่าไปต่อในราวต่อไปไหมยังไงฮะเดินตรงกลางต่อช่วยมาแล้วรออยู่จัดจากครูถอยหลังมาเห็นแล้วฮะ
อืมเห็น ผมไม่มีของไล่ฮะ เพนเซลก็ไม่มีแล้วครับผมโอ้ต้องรอจังหวะก่อนครับอย่างนี้แต่ว่ามีคนไหลมีคนไหลเข้ามามีคนไหลเข้ามา
เฮ้ยยังไงแต่ต้องแจ้งจิตบอยแบบนี้เห็นแล้วครับหรือว่าเผาไล่ที่มาก่อนครับด้านบนตรงนี้มีการเน็ตรออยู่แล้วมุมด้านบนอ้าวอย่าบอกเหลืออยู่คนสุดท้ายจริงเช็คมาเห็นแล้วครับต้องถอยหลังกลับแล้วไหมครับจริงหรือจะเดินต่อเลยขวาใกล้มีคนรอเป้าอยู่เหมือนกันแต่ด้านหลังก็บีบมาแล้วเงี้ยอ้าวตัวผู้เล่นได้เปรียบก็ต้องไม่พลาดเลยครับทารอน
โอ้โหรวบ รวบครับรวบอย่างนี้รวบรวบรวบแต่ว่าแต่ว่าข้างหน้าฟ็อกเซนเลื่อนเหลือสิบโอ้แล้วโดนไปนัดหนึ่งสองโอ้ยเกือบไปครับผมแพทยังมาเอาให้เพื่อนได้อยู่ฮะ
เฮ้ยช่วยกันโอ้ย เกือบไปแล้วนะฮะถ้าเกิดการสะบัดไปเอาตัวสาวเนี่ยบอกเลยว่า
โอ้โห
เสียวไม่รู้จะเสียวยังไงฮะหลังตรงนี้นะครับสี่สิบสองเงี้ยทารอนสปอร์ตครับ
โอ้โห
กลับบีเมแล้วกลับบีเมแล้วพี่กลับบีเมแล้ว
นี่ครับฟ็อกแซดครับผม โดนแฟนทอมนะเมื่อกี้นี้
ใช่อะ
เล่นเหลือสิบนะ
เกือบไปแล้วเหมือนกันเพราะว่าฟอกจังหวะที่แกพี่เข้าไปเนี่ยเห็นชัดเลยคือโดนเปิด first shot ก่อนกระสุนนัดแรกถึงหัวก่อนนะ
ใช่ครับผมจังหวะหน้าสะบัดกันเมื่อกี้นี้แต่ก็ยังคมอยู่เหมือนกันครับแล้วมากันต่อครับผมราวที่สิบเจ็ดครับ
อืม
Talon ครับยังยื้อไว้ได้อยู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ ไม่ยอมปล่อยให้ทางเบเรกจบในเกมนี้แต่รอบนี้ไม่รู้ว่าจะจบเกมเลยหรือเปล่านะสำหรับทางเบเรกเนี่ยเบสตอมเปิดมาเลยครับจากทางซัมติงแล้วไหวเข้าใสมาได้แบบนี้โชว์สต็อปเปอร์โดนดูดไว้ก่อนแล้วออกมาได้หาแต่ตอนนี้ทางทารอนครับเริ่มที่จะถอยหลังกลับไปรอเล่นลับลึกเลยครับ
Talon retake ห้าคนครับผม
เอาละห้าห้าตัวเท่าตัวเท่าแต่
อุ้ย
position ตรงนี้ต้องเริ่มเคลียร์กันทีละมุมทีละเหลี่ยมกันก่อนครับแต่ถ้าในเหมือนทางเปเรกเนี่ยจะโฟกัสตรงกลางกันซะเยอะเลยครับ
เราค่อยๆยึดพื้นที่ครับผมตรงนี้
อย่างเนี้ย
ได้ A ramp ครับผม โอ้โหแต่แพทโดนฟอร์ซักเคนครับมาการเน็ตได้เหมือนกันครับอย่างนี้แล้วพยายามจะ retake กันอยู่แต่ก็ค่อยล้มตายไปทีละคนแล้วเหลือตรงนี้ครับ
เอาแล้วครับเหลืออยู่สองคนสุดท้ายครับ Talon Paper Rex ครับเพื่อปิดเกมนี้แล้วไปต่อ map สามแล้วมาตรงนี้เบสตอมไหลเคลียร์ทางฟ็อกแซดไปแล้วครับเหลืออยู่คนสุดท้ายเหลืออยู่คนสุดท้ายหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยหนึ่ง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 
ไปไหมยังไงผู้ต่อละช็อตตีของดีตรงนี้เรียบร้อยเลยครับ
หนึ่ง โอ้
Paper Rex ครับสิบสามต่อสี่เอาไปในแผนที่ที่สองครับและไปต่อที่ map สามครับคู่นี้
โอ้โห ไม่ไหวครับผมแบบนี้ครับต้องยอมจริงครับผม Paper Rex เล่นได้เฉียบมากฮะ
อืม
ในทั้งทั้งฝั่งกันก็ดีฝั่งบุกก็ดีครับผมโอ้โหฝั่งตอนตอนเขาเล่นกันนี่คือการแบบ
โอ้
กันแน่นมากอ่ะ
ใช่อะ
กว่า Talon จะเข้า site ได้ครับโอ้โหต้องยอมเสียเลือดเสียเนื้อ
แล้วก็คือ
เสียไปหลายอย่างมากกว่าจะได้วางอีก
ใช่ แล้วก็จะเข้าอ่ะทั้งเช็คทั้งอะไรก็ต่างคือเช็คแล้วเช็คดีแล้วด้วยนะแต่พอมันเข้าไปแล้วมันมี
เออ
skill ใช้ครับเอาว่าก็เป็นทางของ
ใช่อะ
Paper Rex เลยครับที่ได้ไปในเกมที่สองนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวไปรอดูต่อว่า วันนี้เนี่ยจะเป็นใครที่ชนะไปในเกมที่สามครับขออนุญาตไปเบรกกันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับไปเจอพี่เพชรแนลสัก